โอเคใส่เลย อ่ากุ้งใส่ไป
กุ้งตัวใหญ่มากนะ
อืม สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับไอ้ต้นคนโคราช มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้บ่แม่นแนวกินอีสานครับแนวกินใต้ เนี่ยเบิ่งเครื่องเคียงก็สิรู้อยู่ดอกครับว่ามีไอ้ว่าที่ เฮ็ดแกงอิหยัง เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิมา แกะกุ้งก่อนครับแกะกุ้งก็ทำความสะอาดปลา โอเคครับติดตามต่อด้วยครับ
อืม
อืม
นะ
หั่นสักสามท่อนก็ได้
แค่นี้นะ
<coughs> ใช่หั่นไปเลย มีดใหญ่เราก็มีเอามีดใหญ่ อืม สามท่อน แกงวันนี้แกงใส่แกงใส่กุ้งกับปลาปลานิลครับ น้ำเค็มกับน้ำจืดบวกกันเลยนี่ เดี๋ยวเอาสับปะรดมาหั่น มีดเล็กเอามีดเล็กมาหั่นสับปะรด นี่เป็นสับปะรดอมเปรี้ยวอมหวานครับ ไม่ใช่หั่นตรงนี้เลย อ่าอ่า เยอะเยอะแล้วมั้ง อะไรทำไม พูดอะไรก็พูดดิ
จะหมดแล้วเนี่ย
เออเอาให้หมดนั่นแหละ ไว้กินกับเกลือเหมือนกัน <laughs> เอาไว้กินกับเกลือ
นี่ก็พอนะ
เออ
มานี่นะ
เออเอานั่นแหละเดี๋ยวโอเค อันนี้ก็เตรียมปลาเตรียมกุ้งเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ผักที่จะใส่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเครื่องเคียงที่จะใส่ต่อเลยครับโอเคครับติดตามกันนะครับ ครับผมตอนนี้เครื่องเคียงก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ จะมีน้ำตาล <laughs> มะขามเปียกน้ำมะขามเปียกแล้วก็กะปิ เกลือ พริกแกงเหลือง พริกแกงอะไรพริกแกงส้มใต้อะเนาะ
จ้า
แล้วก็นี่แหละครับ กุ้งปลา แล้วก็สับปะรดมะกอ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงอีก อย่างเอ่อผงชูรสน้ำปลาพวกนี้ก็จะ ค่อยๆใส่ไปทีหลังครับ อันนี้ตั้งน้ำให้เดือดอยู่ ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วเดี๋ยว จะมาใส่เครื่องแกงเลย เอาเครื่องแกงใส่ก่อน แกงกับกะปิอันนี้ก็กะปิ เอาเอามันไอตัวยุ่งไอตัวยุ่งเฮ้ยเฮ้ยมันยุ่ง ไปแล้วมันไปแล้ว นั่น พูดก็ได้ไม่เป็นไรหรอกพูดเถอะ
หมายว่าเครื่องมันน้อยไปป่ะเดี๋ยวตัวเองเผ็ดอีกอะนะ
ไม่เป็นไรก็ใส่ไปเถอะกินได้เดี๋ยวมันจะขโมย วุ่นวาย วุ่นวายจริง
จะใส่เครื่องอีกไหมหรือว่าพอก่อน
พอก่อนเดี๋ยวลองชิมดูก่อนถ้ามัน
ตัวเองชิมเองนะเพราะตัวเองกินเผ็ดไม่ค่อยได้
อืม เอามะกอใส่เลย เดือดแล้ว ใส่หมดเลยมะกอ ครับเป็นหรอก มะกอมันนานสุก ใส่บกกอก่อนครับบกกอมันนานสุก กวาดลงไปพร้อมกันเลยเอ้าลงไปทีเดียวเลยเออ นั่นแหละใส่ลงไปเลย เยอะๆนาน เดี๋ยวเรารอมันเดือดที่แป๊บครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มพริกแกงมาดูแล้ว
ใช่ เพิ่มนะ
อืมเอาพริกแกงมาใส่เลย เดี๋ยวใส่กุ้งกับปลาครับ
ใส่หม้อใหญ่
ใส่ อืม ใส่ผสมผสานกันครับบักกอกับสับปะรด อาหารทะเลกับอะ อาหารไอ้ปลาน้ำจืดกับกุ้งน้ำเค็มนี่ก็ผสมผสานกันไป อีกสักช้อนก็ได้
เยอะไหมล่ะตัวเองเผ็ดเยอะไปไหม
เอาครึ่งหนึ่งเอาครึ่งหนึ่ง
เอาไหม
พอแล้ว
ใส่เลยนะ
ใส่เลย มันไวจริงๆไอ้พวกนี้ เอาละเดี๋ยวรอมันเดือดก่อน ครับเดี๋ยวติดตามต่อด้วยครับรอให้มัน เดือดก่อนให้มะกอกสุกแล้วก็ จะมาใส่เครื่อง อันอื่นต่อ ครับตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วไอ้บะกอก็สุกแล้วล่ะครับ กอกับสับปะรดก็สุกแล้ว เดี๋ยวจะใส่เกลือก่อนเลยครับ ใส่ไปเกลือใส่พอประมาณนะครับอย่าใส่เยอะ อะไร
น้ำปลา
อ่าน้ำปลา ใส่อย่างละหน่อยครับเดี๋ยวมันจะเค็มโพด น้ำตาลน้ำตาลทราย ใส่หมดเลย ผงชูรส
กี่ช้อน
สักสองช้อน ไป
ขามเปียก
น้ำมะขามเปียกใส่ไป อย่าเพิ่งใส่เยอะ ชิมดูก่อนเพราะว่าไอ้สับปะรดมันก็เปรี้ยวแล้ว คนๆแล้วก็ชิมดู หอมครับสีสันน่ากิน
ใส่เปรี้ยวเลยไหม
ก็ได้ใส่ไปเลย เอากุ้งกับปลาใส่ได้เลย รสชาติโอเคยังกินเนี่ย
โอเค
โอเคใส่เลย ไปกุ้งใส่ไป
มันจะเยอะนะ
คน บ่บ่บ่อย่าไปคนแรง เอาแค่กุ้งจมน้ำพอ ฝามาปิดดิ เอาฝามาปิด โอเค ปิดไว้ก่อนสัก สามสี่ นาทีก็เป็นอันเสร็จ เป็นอันเสร็จครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับ ปลากระสุกกุ้งกระสุกแล้ว เหลือที่ตักใส่ถ้วยกินกันได้แล้วครับ อ่า จัดการเลย
โอ้ย
โอเคครับ อืม เดี๋ยวสิ ใส่หน่อยดิ ไม่หนวดมันออกข้างนอกเหรอ นี่เรียบร้อยแล้วครับ แกงเหลือง แกงส้มใต้ ใช่เนาะ คนใต้เขาเรียกแกงส้มเนาะ
ใช่แกงส้มนี่แหละ
อืม คนไทยเขาเรียกแกงเหลือง เสร็จสิ้นแล้วครับ นี่ก็เป็นอาหารยามแลงนี่แหละครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้แหน่ สิเฮ็ดแนวกินให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ถ้ามีเวลา อันนี้ก็รับประกันว่าแซ่บครับนี่ นี่นี่ก็ยังเหลือได้อีก สองสาม เวลาครับ สีสันน่ากินมากเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ